อ๋อค่ะก็มีบางส่วนที่ยังแล้วยัง สวัสดีค่ะกราบขอบพระคุณนะคะค่ะ
สวัสดีคุณครู เป็นไงบ้าง
ค่ะ
เมื่อกี้ยังเจอแฟนคลับเหมือนเดิมนะเออตลอท่านฝากกระเช้าผลไม้มาให้กำลังใจคุณครูนะ
ไมค์ลงหน่อยไมค์ลงหน่อย
อ่าท่านท่านท่านพลเอกสมยศยืนยืนได้ใช่ไหม
ยืนได้ยืนได้ยืนได้
เอาลองยืนลองยืนลองยืน ไหวนะก็จากที่ผมได้ทราบข่าวนะครับว่าว่าคุณครูน้อยของพวกเราเนี่ย มีภาระมากนะครับประสบปัญหาอะไรต่างๆรวมถึงสุขภาพอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็อยากจะปิดบ้านสิ้นเดือนนี้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องหนี้นอกระบบเนี่ยผมก็จะลงมาดูแลให้คุณครูนะครับแต่เรื่องอื่นๆเนี่ยก็แล้วแต่คุณครูจะตัดสินใจครับอยากให้แม่ตัดสินใจขายบ้าน เลิกทำต่อเถอะแม่แม่แก่แล้วเหนื่อยมากแล้ว รีบติดต่อหาคนมาซื้อ เอาเงินมาเคลียร์หนี้เรายังมีหนี้ติดกับธนาคารอยู่ด้วย อยากให้ลองติดต่อขายสักห้าล้านแล้วเดี๋ยวเอาไปจ่ายแบงก์ประมาณสองล้านหกแสน ที่เหลือแม่ก็จะเอาไปเคลียร์หนี้ของแม่ แล้วเหลือส่วนหนึ่งไว้ใช้ในบั้นปลายกับพ่อ เดี๋ยวลูกสองคนจะหาบ้านให้อยู่และเลี้ยงดูพ่อกับแม่อย่างครอบครัวปกติ
ค่ะถ้าปิดบ้านนะคะถ้าปิดบ้านก็ขายขายขายเนี่ยก็ คุยกับลูกก็ขายเนี่ย ส่วนหนึ่งก็ ไปถอนบ้านจากธนาคาร
ชาวบ้านทุกคนอยากให้เลิกหมดเขาสงสารแกกัน แกก็ไม่ค่อยไหวหาหมอแทบทุกวันเพราะขาแกก็ไม่ดีแกเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นไอ้นู่นไอ้นี่เป็นทุกอย่าง แกน่าสงสารนะแกพูดไปแกร้องไห้ไป